สวัสดีครับ ยอดหญ้าพอเพียงนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาชม ระบบ โซลาร์เซลล์นะครับ เป็นที่ใช้กับระบบน้ำหยดนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นโซลาร์เซลล์นะครับ ที่สูบที่จะสูบขึ้นมาใส่แท้งนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นแท้งนะครับ ซึ่งได้เอามาลงวันนี้นะครับ นี่นะครับ ก็ส่วนตัวแท้งก็จะเป็นแท้งขนาด หนึ่งพัน ลิตรนะครับ ก็เพื่อนๆ พี่ๆ หรือว่าท่านผู้ชมที่อยากจะซื้อมาใช้ก็หาซื้อได้ตามร้านขายของเก่านะครับ ลองเข้าไปถามกันดูนะครับ นี่ครับ แล้วก็ใช้เป็นรากฐานตั้งในการ ตั้งถังก็ใช้เป็นนั่งร้านนะครับ นี่นะครับ นั่งร้าน ส่วนตัวพื้นนะครับ พื้นเดี๋ยวผมจะเทตอหม้อนะครับ ก็ป้องกันการทรุดนะครับ อันนี้ผมทำไว้ชั่วคราวนะครับ ก็คือลองตั้งดูนะครับ ส่วนตัวปั๊มก็ สูบจาก แผงโซลาร์เซลล์นะครับ มาขึ้นแท้งนะครับ นี่นะครับ ขึ้นแท้ง ขึ้นแท้ง แล้วก็ จะมีการ ออกจากตัวแท้งมานะครับ ที่จะเอาไปใช้กับระบบน้ำหยดนะครับ ผมก็จะใช้เป็นท่อสองนิ้วนะครับ ออกจากตัวแท้งลงมานะครับ แล้วก็ใส่ฟิลเตอร์นะครับ หรือกรองนะครับ หนึ่งตัวนะครับ นี่ครับ แล้วก็ลายท่อสองนิ้วเข้าไปในสวนกล้วยนะครับ ก็ระดับท่อที่จะใช้นะครับ จะเป็นท่อ พี วี ซี นะครับ พี วี ซี ขนาดสองนิ้วนะครับ ลายเข้ามาจนสุด จนสุด จนสุด สุดแปลงเลยนะครับ แล้วก็ในระหว่างร่องนะครับ ผมจะใช้ท่อ พี อี นะครับ ขนาด ยี่สิบห้า มิลนะครับ เจาะ ติดกับ พี วี ซี นะครับ ลายเข้าไปตาม ตามร่องแต่ละร่องนะครับ แล้วก็จะใช้เป็น ท่อ ไมโครนะครับ พี อี พี อี ไมโครนะครับ พร้อมหัวน้ำหยดนะครับ แยกจากท่อ พี อี ยี่สิบห้า มิลอีกทีนะครับ เข้ามาที่ กกกล้วยนะครับ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับท่านที่สนใจอยากจะดูหรืออยากจะทำตามก็เดี๋ยวรอชมได้เลยนะครับ ผมมีโปรเจกต์ที่จะทำเรื่อยๆครับ นี่ครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ผมจะมาตั้งแท้งก่อนนะครับ ทำการตั้งแท้ง ในอนาคตก็ จะมาลายท่อนะครับ ก็ ผมจะค่อยๆทำไปนะครับ เพราะว่าตอนนี้เพิ่งจะหมดฝนนะครับ เริ่มเข้าหน้าแล้งแล้ว ก็ต้องรีบต้องรีบทำระบบน้ำแล้วนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยว กล้วยจะขาดน้ำนะครับ นี่นะครับ ก็ผมจะใช้เป็นระบบน้ำหยดนะครับ ก็เพื่อนๆที่สนใจ อยากจะทำตาม หรือว่า สนใจอยากจะถามถามอะไรก็ถามมาได้นะครับ ว่าทำยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวคอยรอชมนะครับ นี่นะครับ ก็ส่วนโซลาร์เซลล์นะครับ ก็ ในอนาคตผมจะเอาไว้ด้านบนนะครับ ด้านบนแท้งเลย แล้วก็ จะมีการต่อนั่งร้านเพิ่มอีกหนึ่งชั้นนะครับ เพื่อ ใส่แผงโซลาร์เซลล์นะครับ แล้วก็ให้แผงโซลาร์เซลล์บังบังแท้งด้วยนะครับ เพื่อเป็นร่มให้แท้งด้วยนะครับ เพื่อป้องกันการผุนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ส่วน ระบบการให้น้ำนะครับ ในอนาคตก็มีแน่นอนครับ ระบบการให้น้ำแบบ อัตโนมัตินะครับ อาจจะเป็นตั้งเวลาหรือว่าเปิดด้วย Wi-Fi นะครับ เดี๋ยวก็รอชมนะครับ เราจะพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ เราจะค่อยๆพัฒนาไปนะครับ ก็ในพื้นที่หนึ่งไร่นะครับ ปลูกกล้วยนะครับ นี่นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็สำหรับท่านใดที่ ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้ามีการอัปเดตหรือว่าเพิ่มเติมอะไรใหม่ๆ เดี๋ยวผมจะเอามาลงให้ชมนะครับ ก็ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจสำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีนะครับ สวัสดีครับ